ขอบใจทุกคนมากนะจ๊ะที่เชื่อใจฉัน วันนี้ฉันพาเจ้าของโรงสีคนใหม่มาหาทุกคนตามสัญญาแล้ว
หลังจากนี้โรงสีตระกูลอันจะกลับมาเป็นที่พึ่งของทุกคน เหมือนตอนที่เฒ่าแก่คนแรกยังอยู่ครับ
อาโฮ ป๋าคิดถึงลือนะ
ไม่ หรือไม่ใช่ป๋าของอัว
ตัวเฮีย ลุงเซ้งคิดถึงและเป็นห่วงตัวเฮีย ตลอดเวลานะ
ไม่ต้องมาเรียกอัวว่าตัวเฮีย อัวไม่ใช่พี่ของลือ อัวไม่มีสายเลือด และไม่เหมาะสมกับการเป็นตระกูลอันอีกต่อไป
โฮ ไม่ว่าลือจะเป็นยังไง นั่นก็คืออาโฮของตระกูลอัน เป็นลูกชายคนเดียวของป้า
ไม่ อัวไม่ใช่ลูกของลือ คนของตระกูลอัน ไม่มีคนเลวๆอย่างอัว กลับไปเถอะ และไม่ต้องมาเยี่ยมอัวอีก
ตัวเฮียฟังฉันก่อนนะ ทนายบอกว่าตัวเฮียจะได้รับโทษน้อยลง เพราะสิ่งที่ตัวเฮียทำ มันเป็นอุบัติเหตุ แล้ว ป้าอิ่มก็เป็นคนสารภาพว่าเป็นคนทำ
ลือก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่ามันไม่ใช่ความจริงไง
อาโฮ ป้ารักลือนะ
ผู้คุม ภาวะกะ
เอา ยังไงแล้วก็เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของอั๊วนะ ป๋ารักเออโอ้โห
อั๊ว ก็รักป้าเหมือนกัน
ตัวเฮีย พวกเราจะไม่มีวันทิ้งตัวเฮีย
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจออะไร จะมีกันและกัน ฝันที่รอก็คงไม่ไกล โลกที่มันโหดร้าย จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ